คือพร้อมด้วยรองเบียร์นะครับมาดามเชอและรองเบียร์ให้การสนับสนุน ดาวดังประจำค่ายครับคือชูธงครับชูธงเจ็ดสิบแล้วก็แพ้สิบครั้งครับ
เอาละครับซ้ายกับขวานะครับมวยคู่นี้น้ำตาเดือดจะปล้ำเกมนี้จะเปิดกันตั้งแต่ยกแรกเลยครับคู่นี้โอ้ดูจัง
เป็นเพียงช่วงแรกนะครับ คู่เอกเกียรติชัยครับมุมแดงชนะเก่งสยามสิทธิ์บอลห้ามพลาดนะครับทางแอปพลิเคชันพายทีวีครับเฉียบขาดป้องกันแชมป์พายทีวีนะครับสั่งฟ้าครับเจอกับเพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับโอ้แฟนคลับมาเยอะเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ยังมีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับ
ถือว่าเป็นนักชกที่รูปร่างนี่มันมวยเอก และจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอริราพุชงครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด
ซ้ายก็ออกมาหนักนะครับขวาก็โต้คืนเจ็บๆอย่างเดียวไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเล่นก้านคอเลยนะครับน้ำตาเดือด
แข้งขวายัดไปครับหนึ่งภูสิงห์มีจิ้มดักแทง อ่ารวบใต้ปีกครับหนึ่งร้อยพิเศษให้กับผู้ชนะน็อกโอ้โหมีศอกด้วยครับแม่เกมมันเข้มข้นเร้าใจแล้วก็ได้ลุ้นทุกเสี้ยววินาทีขึ้นคอขึ้นคอตีซ้ายอ่าแก้ในได้ไหมแก้ในได้ไหมตอนนี้ยัง
หนึ่งภูสิงห์ ซ้ายกับขวาครับโอ้ มาซ้ายไปหนึ่งภูสิงห์
น้ำตาเดือดขยับเข้าไปโอ้
อาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิ๋วเจิ้งปูเซินเจียวหนังจิ๋วเจิ้งอีเว่นอีเลเว่นทั่วประเทศครับศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับดูว่ายกนี้นะครับเริ่มจะเปิดเกมกันเต็มตัวนะครับโดยเฉพาะน้ำตาเดือด
ต้องเยอะหน่อยนะครับอ้าววงในเลื้อยกันอีกแล้วติดตัวอย่างเดียวครับน้ำตาเดือดเกมถนัด อ่ามันมันใกล้
ซ้ายซ้ายยาวเออเนี่ยครับถึงตัวอีกแล้วครับน้ำตาเดือด ว่าพอถึงตัวแบบนี้มันต้องสู้ในครับต้องสู้ในหนึ่งภูสิงห์ เด้งตีเข้าไปครับน้ำตาเดือดเด้งตีเอาหนึ่งภูสิงห์ว่าก็
เอาละครับน้ำตาเดือด ขยับเข้าไปเบียดปล้ำในอย่างเดียว โอ้หนึ่งภูสิงห์นี่สายจัดๆนะครับแต่ว่าหนีไม่ออกนะครับโดนน้ำตาเดือดนี่เบียดถึงตัวแล้วก็กระทุ้งแบบนี้นะครับโอ้โห
อ่าหนึ่งภูสิงห์งัดศอก ตีเข่าต้องต้องเลิกคิดเลยนะครับหนึ่งภูสิงห์ต้องเลิกคิดว่าจะสู้ในครับเพราะว่าความรุนแรงนี่ดูครับ อ่าคีบตี อ่าทีต่อทีเห็นชัดนะครับถ้าตีเข่านี่โอ้อีกสองปีครับอ่าตื้อไป คีบโอ้โหแกคีบจับแล้วก็ตีเจ็บกว่าเห็นแล้วครับ
มีหมัดมีศอกแล้วนะครับโอ้โหดูต่อยหมัดแม่นเหมือนกันนะครับแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับหนึ่งภูสิงห์ในอีกแล้วเกาะได้นี่ไอ้หนักไอ้แรงเลย
ครับผลักออกไปครับต่อยหมัดฟันศอก วงนอกนี่ได้ลุ้นนะครับแต่ถ้าในแบบนี้ สู้สู้ในไม่ได้ครับลูกแข็งแรงลูกจัดลูกหมัดบวกหมัดบวกศอกครับอ้าวศอกโดนแต่เนี่ยครับฟันได้ทีเดียวครับ น้ำตาเดือดแกไม่ปล่อยไม่ปล่อยให้อยู่ห่างครับ แล้วชกถูก
ครับว่าพยายามจะหาอาวุธอื่นแล้วก็เนี่ยครับออกได้ทีเดียวแล้วเจ้าน้ำตาเดือดครับว่าก็ถึงตัวเกาะในอีกแล้วครับเนี่ย
แล้วถึงตัวตลอดนะครับตีนะครับกระทุ้งเข้าไป เริ่มจะมองแล้วนะครับ กรรมการไพฑูรย์กบกลางต้องโต้ไม่โต้เนี่ยเดี๋ยวยุติแล้วก็ยุติการชก
โอ้โหอ่ะเป็นน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยนะครับเอาชนะน็อกไปในยกที่สี่